สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแต๊งพาเที่ยวใบเตยพากินนะคะวันนี้เราจะมาขายของให้แต๊ง
ขายไหม
ขายต้นไม้ <laughs> ขายต้นไม้
ตัดต้นไม้
เอาไหนครับ
ตัด ต้นไม้ตัดต้นไม้ก่อนตัดต้นไม้ นี่ไม้เต็มแล้ว
กี่บาทครับกี่บาท
กี่บาทครับอันนี้ต้นนี้กี่บาทครับ
ต้นไม้กี่บาทครับ
ตัดครับ
กี่บาทครับ ระวัง
10 บาทนะคะ
ระวังมันทิ่มมือนะ
ต้นไม้อันละ10 บาท
ไปครับ
10 บาทครับ
ไป ตัด จะไปครับจะไปครับ
กี่บาทนะ
ไปครับจะไป
เอาต้นนี้เอาต้นนี้กัน เอาต้นนี้
นี่ เอาจะไปเอาจะไป เอาจะไป นี่
ระวังทิ่มมาครับ
ไม่
มาขายขนมเร็ว
ไอ้กิ๊บเป็นคนขายบ้างไอ้กิ๊บเป็นคนขาย
จังนั่ง
ครับเอาเลยครับ
เอา
ฮะ
เอารถ
เอารถเหรอ
เอารถเก็บ
เอารถเกตเหรอ เอาขนมอะไรมีของเล่นด้วยนะของเล่นนี่กระบองด้วย เอาเปล่า
เอา
เอาครับโอเคครับใส่ให้
เอารถครับ
เอารถเหรอ โอเคครับ
รถกันไง
เอารถนี้เหรอครับโอเคครับ
บีอ้าว เฮ้ย มันจ้างเหรอ อะไรอ่ะ
ยินครับ เอาคันนี้ไหมครับคันนี้ก็มีนะคะ
บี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 
เอาคันไหนครับ ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงไหมครับ
โอ้ย
อันนี้ครับ
ครับ
เอาคันไหนใส่ถุงไหมครับนี่ครับ
เอาใจ
ใส่ถุงไหมครับ เอาคันนี้ไหมครับ ใส่ถุง
เอา อี
เอานี้เหรออ่ะถือ กลับบ้าน
ใจแล้ว
อันนี้ครับถุงถือด้วยครับ แม่คะช่วยถือไหม โอ้ย ใจ
ไป
ถุงมันเล็กไปแล้วแม่ค้า
เอาเปลี่ยนถุง
อย่าถุง
รถโคคันใหญ่เลยถุงมันเล็กไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ร้านขายของอันนี้มีสารพัดเลย มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ มีทั้งขนมมีทั้งของเล่นนะคะ ขายถูกๆค่ะ
นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับมาอุดหนุนใหม่นะครับ มีเจลด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปลูกค้าไปแล้วค่ะ ลูกค้าไปเล่นของเล่นแล้วนะคะ ลูกค้าได้ของเล่นไปเต็มถุงเลยนะคะ โน่นไปนู่นแล้วค่ะ โอ้ยลูกค้า ถูกใจไหมได้ของเล่นไปเยอะเลยลูกค้าถูกใจไหม ถูกใจเปล่า ลูกค้าไปนู่นแล้วทุกคน ได้ของเล่นที่ถูกใจนะ เต็มถุงเลย2ถุงใหญ่ ถุงเล่นแล้วก็เก็บให้เหมือนเดิมนะ อย่าเอาไปทิ้งนะ แม่เอาไว้ใส่ของได้
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
เอาเค้กครับเอาเค้กครับ
เค้กอันนี้เหรอครับโอเคครับ เอามะม่วงไหมครับ
เอาอ้วกครับ
โอเคครับเดี๋ยวใส่ถุงให้ครับ
เอาสอนครับ
เคเอาช้อนไปกินเหรอ อ๋อ
กิน
จะทำให้นะครับ
ตัวเย็น ขาวเว้ย
นี่ครับ
ได้ครับ
นี่ครับ
ได้ครับ
มาอุดหนุนใหม่นะครับ
ครับ
จากนั้น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้
ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ ให้พี่เตยกับ Thank you ไปเล่นก่อนนะคะ เล่นแบบว่าจินตนาการอะไรของเขาเรื่อยเปื่อยไปนะคะ ไหนบ๊ายบายพี่ๆก่อนบ๊ายบาย
Thank you บ๊ายบายกัน
ฮะ บ๊ายบายพี่ๆก่อนเรียกบ๊ายบาย
นะคะ
มาเล่นน้ำมา
แนะนำ